สวัสดีครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการสร้าง Project งานใหม่ใน Cubase SX นะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ต้องตั้ง KX Driver ถ้าใครใช้ KX Driver นะครับ ให้เป็น อันนี้ที่เสียงจีนี่เป็นเพราะว่าไมค์หูฟังผมมันช็อตนะครับ DSP ก็เปิดมาที่เป็นสำหรับ 2 เส้น เนี่ยนะครับ คือแบบนี้ก็จะเหมาะกับการบันทึกเสียงกับ Cubase แล้วไม่เกิดการ delay นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ไมค์หูฟัง ก็จะอธิบายการทำงานต่างๆ ให้ฟัง ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบนี้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ปิดไป ก็เริ่มสร้าง Project งานใหม่ก็ New Project แล้วก็ส่วนพวกนี้ก็คือที่โปรแกรมตั้งไว้ให้หลาย ๆ แบบนะครับ แต่เรามาเริ่มกันที่ Ampli ก็คือแบบงานไฟล์ว่างๆก่อน ก็โอเค เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการเก็บไฟล์ Audio ไฟล์งานต่างๆ เราไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ อย่างตอนนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Band Music Project อยู่ใน Drive E นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีความรู้ที่เซฟมาจากในเน็ต แล้วก็ พวกโปรแกรมอะไรต่างๆที่ใช้นะครับ ส่วนงานเพลงจริงก็จะอยู่ใน Work นะครับ ซึ่งอาจจะสร้างเป็น ไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ว่า demo 01 ก็ได้นะครับ demo 01 นี้เราก็จะเก็บไฟล์งานต่างๆ ไว้ในนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นไฟล์ว่างๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็ อยู่ที่ความต้องการของเรา ปกติแล้วถ้าหลักๆในการทำเพลง demo นี่ก็มี 2 แบบที่จะบันทึกเข้าไปก็คือแบบ audio ก็คือพวกเสียงกีตาร์เสียงร้องต่างๆ ก็จะเป็น track แบบ audio นะครับ กับ track แบบ MIDI ก็คือพวกลายกลองหรือลายเบสลายเปียโนต่างๆ ที่เราจะใช้ MIDI controller อัดเข้าไป ซึ่งถ้าใครยังไม่มี MIDI controller จริงๆ แล้วก็สามารถทำเพลง demo ได้นะครับ แต่ต้องอาศัยการ นั่งคิดในเรื่องของทำนองกลองนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่โน้ตเป็นจังหวะเป็นคีย์ MIDI เข้าไป นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเรามาลอง สร้าง MIDI track ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ไปที่คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็ add MIDI track นะครับ ให้เป็นระบบสเตอริโอนะครับ โอเค ก็จะได้เป็นลักษณะ track MIDI ว่างๆขึ้นมานะครับ ซึ่งในนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องทำการเชื่อมต่อเสียง MIDI ต่างๆ เข้ากับ VSTI ที่เป็น Virtual Instrument ต่างๆก่อนนะครับ VSTi ก็คือเสียงสังเคราะห์นะครับ เสียงอาจจะเป็นเสียงกลอง เสียงเบส เสียงเปียโน หรือเดี๋ยวนี้เขาสังเคราะห์ไปถึงเสียงกีตาร์อะไรได้แล้วนะครับ ก็อันนี้คือ MIDI track ลอง add audio track เข้ามามั่งนะครับ ก็คลิกที่ว่างๆ แล้วก็ add audio track แบบสเตอริโอก็ได้นะครับ หรือว่า audio บางครั้งเราส่งสัญญาณไมค์เข้ามาหรือสัญญาณกีตาร์เข้ามา มันก็จะเป็นลักษณะของ mono นะครับ เพราะปกติไมค์ก็จะเป็น mono อยู่แล้ว audio เราทำเป็น mono ก็ได้ นะครับ แล้วก็เราก็ตั้งชื่อมันสักหน่อยว่า MIDI track ตัวนี้จะให้เป็นกลอง นะครับ ต่อไป add MIDI track อีกก็ได้ ให้เป็นเบส นะครับ ต่อไปตัวนี้ mono นี้เราจะให้เป็นกีตาร์ L นะครับ คล้ายๆกับว่าเราจะบันทึก เสียงกีตาร์ อยู่ในหูฟังทางซ้ายนะครับ ซึ่งในการทำเพลงนี้ก็ต้องอาศัยหูฟังดีๆสักอันหนึ่ง ซึ่งดีๆในที่นี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ แต่ว่าถ้าให้เบื้องต้นก็คือ อย่างพวกหูฟัง Creative ราคา 900 บาท 1,000 บาทก็ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้แล้ว หรือว่าดีขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นหูฟัง มอนิเตอร์เลยอย่างราคา 1,500 บาทถึง 1,800 บาทนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ดีจริงๆตามในสตูดิโอเขาใช้กันก็ราคา 4,000 จนถึง 8,000 จนถึง 10,000 กว่าบาทนะครับ แต่ในการทำ demo ของเรานั้นใช้หูฟังระดับ 1,000 บาทเศษๆก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับ กีตาร์ L นะครับ เดี๋ยวเราจะเซตค่าอะไรกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังในการสร้าง Project งานเพลงใหม่ของเราขึ้นมานะครับ เราก็ save ไว้สักหน่อย save as ไว้ว่า ใน demo 1ของเราตั้งชื่อว่า song 01 เพลงที่ 1 นะครับ ซึ่งเพลงที่ 1 นี้จะมี tempo เท่าไรนั้นเราก็ การตั้งค่า tempo ก็คือจังหวะของเพลงนะครับ อยู่ที่เราบางครั้ง ผมก็จะใช้การบันทึกในการแต่งเพลงนั้นก็จะใช้กีตาร์เล่นไปเรื่อยๆ บันทึกอาจจะใช้โปรแกรม Cool Edit ตัวนี้นะครับ Cool Edit ในการ บันทึกเสียงฮัมเสียง ความคิดของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็กลับมาฟังทีหลังได้ว่าเราเล่นอะไรไป แล้วก็ตรงไหนที่มันดีๆ แล้วก็เอามาเผย แกะเอามา ทำให้มันเป็นท่วงทำนองที่ชัดเจนนะครับ โปรแกรม Cool Edit นี่ก็ใช้สำหรับบันทึกเสียงง่ายๆ บันทึกเป็น track ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือบันทึก track ที่ 1 เป็นกีตาร์โปร่ง track ที่ 2 เป็นกีตาร์โซโล่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นการบันทึกแบบง่ายๆ ไม่ต้อง fix จังหวะอะไรมากนะครับ เพื่อใช้แต่งเพลงคร่าวๆ พอเราได้ทำนองคร่าวๆจาก การแต่งการอัดธรรมดาของเราแล้ว เราก็เอามาใส่ใน Cubase นั่นเอง เอามากระจายเอามาคลี่คลายให้มันเป็นทำนองมากขึ้น เพราะฉะนั้นที่พูดถึงโปรแกรม Cool Edit ไปเมื่อกี้เพราะจะบอกว่า ในการเลือกทำนองเลือกจังหวะของเพลงนั้น Tempo นั้นก็เราตั้งได้ อยู่ที่ Project Tempo Track ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตั้งเป็น ความเร็วที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ อาจจะ เสียงติ๊กติ๊กติ๊กนี่คือ metronome นะครับ หมายถึงเป็นเครื่องเคาะนับจังหวะเสียงนับจังหวะให้เรา อยู่ในตัวนี้นะครับ metronome set up ได้ว่าให้เป็นเสียงสูงเสียงต่ำตึกติ๊กตึกติ๊กหรือว่าติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเดียวนะครับแล้วก็ระยะเวลานั้นก็ ให้เป็นกี่ครั้ง แล้วก็เสียงต่างครั้งหนึ่งลองจิ้มจิ้มเล่นเล่นดูนะครับ ซึ่งถ้า จะเปิด metronome ก็กด C ที่คีย์บอร์ด นะครับกด C ถ้ากดอีกทีก็จะ metronome ไม่มี ในการตั้ง tempo เราก็อาจจะมันจริงๆแล้วมันตั้งได้หลายแบบแต่นี่คือตั้งแบบง่ายๆก็คือ เปิด metronome ขึ้นมาแล้วก็ เคาะ spacebar ของคีย์บอร์ดเพื่อจะให้โปรแกรมเล่น ทำนองนะครับอันนี้ลืมกด C ลองกด C ก็จะได้จังหวะขึ้นมา ตรงนี้เราก็ปรับได้ว่า tempo เพลงของเราให้เร็วให้ช้าแค่ไหน นะครับ แท็ก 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 แท็กนะครับ จริงๆมันมีวิธีตั้ง tempo ที่ละเอียดกว่านี้นะครับ อย่างการตั้งค่า tempo อีกแบบหนึ่งที่จะง่ายขึ้นนะครับก็คือว่าถ้าเรามีเพลง ที่เราบันทึกเอาไว้แล้วคร่าวๆเราก็ลองเปิดเพลงนั้นกับ Winamp ขึ้นมาแล้วก็มาเคาะจังหวะใน Cubase กันเดี๋ยว Cubase จะคำนวณให้ว่าเป็น Tempo เท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้ผมลองเปิดเพลงที่ผมทำขึ้นมาคร่าวๆดูก่อนนะครับ ไม่ใช่คร่าวๆก็คือเพลงนี้ทำไว้นานแล้ว นะครับซึ่งเป็นการทำกับโปรแกรมอื่นที่ไม่ใช่ Cubase เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีไฟล์ลายกลองอะไรเลยจะเอามาทำใหม่นะครับ ก็ ลองเปิดมันขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ Project Set Beat Calculator นะครับ หลังจากนั้นก็กด Tempo Tab Tempo แล้วก็ใช้เมาส์คลิกให้ตรงกับจังหวะเพลงที่เราเปิดขึ้นมานะครับ คลิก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  คลิกคลิก คลิกคลิกคลิก เนี่ยครับคลิกไปตามจังหวะของเพลง เขาจะคำนวณให้ว่านี่คือ beat ที่เท่าไหร่ ถ้าเลขมันนิ่งๆอย่างนี้นี่แสดงว่า น่าจะเป็น 120 นะครับ น่าจะเป็น 120 เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าน่าจะเป็น 120 เราก็มาตั้ง Tempo track ที่เลข 120 นะครับ ก็คือตั้งที่ 120 ตรงนี้ พอตั้ง 120 ปุ๊บ เราก็ลองกด C เปิด metronome ขึ้นมาแล้วก็ กด Space Bar ฟังเสียง metronome ดู แล้วก็นึกถึงเพลงที่เราทำว่ามันใช่ตรงกันหรือเปล่าจังหวะ น่าจะตรงกันนะครับ แตกแตกแสดงว่าเป็น beat ที่ 120 เมื่อได้ beat ตามนี้แล้ว set line MIDI track กลอง MIDI track เบสแล้วก็ audio track กีตาร์ L แล้วก็เพิ่ม audio track อีกสักหน่อย mono เป็นอาจจะเป็น GUITR กีตาร์ R R คือ right คือขวานะครับ แล้วก็เพิ่มได้อีก add เป็น กีตาร์โซโล่ก็ได้นะครับ โซโล่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะ add audio track เป็น ลองนะครับเอเป็นลอง sing a song ลองนะครับ หรือทำลายคอรัสขึ้นมาอีกก็ได้ นะครับ คอรัสไม่รู้เขียนไงนะครับ เขียนงี้แล้วกัน นะครับ นี่ก็คือการ set track คร่าวๆเลยนะครับ ก็คือมีเครื่องดนตรี มีกลอง มีเบส มีกีตาร์ มีร้องนะครับ เป็นเพลงร็อกก็เซตแค่นี้ก็พอ ส่วนใครจะใส่คีย์บอร์ด MIDI เข้าไปอีกก็เพิ่มเป็น MIDI track เข้าไปอีกก็ได้ เป็น track ของเปียโนอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ถ้าอันไหนไม่ใช้แล้วก็คลิกขวาที่ track แล้วก็ remove track นะครับสำหรับ ไฟล์นี้เราก็เซฟไว้ก่อน ในหน่วยนี้เราก็รู้เรื่องการสร้างไฟล์ใหม่สำหรับสร้างเพลง demo ของเรานะครับ ทีนี้บทต่อไปเราจะมา เซตค่า MIDI เพื่อจะให้ออกมาเป็นเสียงกลองเสียงเบสกันว่าเขาเซตยังไงนะครับแค่นี้ก่อนครับ